สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ และช่วงปลายปีแบบนี้นะครับ นอกจากที่จะมีอากาศเย็นๆหนาวๆมาปะทะตัวให้เรารู้สึกสบายตัวกันแล้วเนี่ย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พวกเราก็ไม่อยากจะเจอนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อ อี พี ที่แล้วด้วยก็คือ คุณน้องโควิดนะครับ โอ้ย เราเองก็ไม่อยากเจอมันนะเนาะ ก็ช่วยกันนะครับทุกท่านเราก็อย่าพยายามทำให้ตัวเลขมันสูงขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ย นอกจากที่ทุกท่านเนี่ย นอกจากจะต้องกลัวติดโควิดแล้วเนี่ยฮะ อาจจะต้องกลัวติดเครดิตบูโรกันบ้างก็ได้นะฮะ อย่าง อี พี ที่แล้วที่เราพูดไปเนี่ย เอ่อ บางท่านยัง ยังมีโอกาสได้ work from home กันอยู่นะครับ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะ no work no home กันเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ในช่วงปลายปีแบบนี้เนี่ย มันคือการประเมินครับ อ่ะ ถ้าท่านผู้ฟังเป็นพนักงานบริษัทนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันจะต้องเจอแน่ๆก็คือการประเมินครับ ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เราทำอะไรไปบ้าง ดีไม่ดียังไง ภายใต้กรอบที่บริษัทกำหนดหรือไม่ ตรงตามเป้าหมาย hit target หรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งบางท่านเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการนะครับ สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือก็ต้องประเมินเช่นเดียวกันนะครับ ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจของเราบ้างนะครับ ส่วนบางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นพนักงานบริษัทเหมือนกัน แต่ว่าเป็นผู้ประเมินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมมีประสบการณ์เคยถูกประเมินนะครับ แบบไร้ทิศทางที่เรียกว่าวันที่ผมถูกประเมินเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกเรียกมาด่านะครับ แล้ววันที่ผมเป็นผู้ประเมินเองเนี่ย ผมไม่รู้จะประเมินยังไงนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งหัดการเป็นผู้ประเมินนะฮะ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าวิธีการที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมมีหลักการมาให้ฟังกันด้วยนะครับ กับชื่อ อี พี ที่ว่าประเมินผลงานกับหลักการ โฟร์ เอ ครับผม
เรื่องชิดชิท กับผม Ohmygod ผู้ดำเนินรายการครับ
ครับในสมัยที่ผมยังเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ โดยช่วงแรกๆของชีวิตผมเนี่ย ผมก็จะทำงานอยู่กับบริษัทที่เรียกว่าเป็นแบบ Family Business นะนะ คือครอบครัวเขาทำกันเองอะ สามีทำภรรยาดูแลลูกดูแลกิจการต่ออะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นคนออกแบบเป็นไทยเชื้อสายจีนหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งเวลาทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยอ่ะโดยหลักการของบริษัทเนี่ยทุกๆปลายปีเนี่ยเขาก็จะมีการประเมินผลนะครับ เพื่อดูเรื่องของโบนัส เพื่อดูเรื่องของการขึ้นเงินเดือนนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปทำงานเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะต้องให้เรามานะครับก็คือเขาเรียกว่า โอ เค อาร์ นะครับ โอ เค อาร์ แปลว่าอะไรนะครับ โอ เค อาร์ ย่อมาจาก Objectives and Key Results นะครับหรือ ภาษาไทยมันคือเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์สำคัญนะครับซึ่งแปลเป็นไทยในไทยอีกทีก็คือกรอบการทำงานในการกำหนดและค้นหาเป้าหมาย และผลที่ตามมานะครับ คือพูดง่ายๆคือเขาก็จะกำหนดว่าเราจะต้องทำงานอะไรนะครับกรอบงานของเราอยู่ที่ไหนเป้าหมายคืออะไรนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า เค พี ไอ นะครับย่อมาจากว่า Key Performance Indicator นะครับซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่า เอ่อ performance หรือศักยภาพของเราเนี่ยทำวัตถุประสงค์เหล่านั้นเนี่ยได้ดีขนาดไหนนะฮะ แค่อยู่ในระดับปกตินะครับคือ on par นะครับหรือว่า over achieve นะครับหรือแต่ละบริษัทมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะฮะก็คืออาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ก็อาจจะเรียกว่า under performance บ้างล่ะนะครับหรือ บางคนพอดีเลยนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะเรียกว่า successful บ้างบางคนก็จะเรียกว่า over achievement นะฮะถ้าเกิดว่าเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปซึ่ง ลำดับเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะนำมาเป็นตัวคูณในเรื่องของโบนัสนะครับแล้วก็นำมาเป็นตัวคูณในเรื่องของการขึ้นเงินเดือนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะช่วงแรกๆของชีวิตผมเนี่ย ทำงานกับบริษัทที่ค่อนข้างไม่มีรูปแบบอะไรแบบนี้ที่ชัดเจนนะฮะเขาจะประเมินแบบไหนฮะเขาประเมินแบบ ตามความรู้สึกนะครับซึ่ง ผมอาจจะทำงานดีหรือไม่ดีอันนี้ไม่รู้แต่ณเวลานั้นเนี่ยเขารู้สึกเขา ชื่นชอบในตัวผมหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้บอกเลยนะ มันเป็นเป็นเรื่องที่เรียกว่ามีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น ช่วงเดือนสุดท้ายของปีที่เขาประเมินเนี่ยผมดันไปทำให้เขาหงุดหงิดนะ อาจจะทำงานพลาดทั้งๆที่ทำงานดีมาตลอดเลยสิบเอ็ดเดือนพลาดอยู่งานเดียวหรือแบบเอาจริงๆไม่ได้พลาดแค่ทำให้เขาหงุดหงิดเนี่ย ก็อาจจะมีผลที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่จ่ายโบนัสหรือจ่ายโบนัสน้อยกว่าที่ควรนะครับหรือ ไม่ขึ้นเงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ผมเนี่ยเสียผลประโยชน์ไปโดยใช่เหตุนะครับ นะฮะ ครั้งหนึ่งนะครับก็เคยเกิดขึ้นกับผมนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาอยู่โอ้โหหลายปีพอสมควรเหมือนกันนะฮะซึ่งณเวลานั้นเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจหลักการของเรื่องทั้ง โอ เค อาร์ ทั้งเรื่องของ เค พี ไอ อะไรเหล่านี้นะฮะก็อยู่กับบริษัทแบบไทยๆจีนๆแบบนี้มาตลอดนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมก็เริ่มขยับตัวมาอยู่ในบริษัทระดับเรียกว่า ข้ามชาติเนาะ global เนาะซึ่ง หลักการเหล่านี้ชัดเจนมากนะครับ เขามีเส้นบรรทัดที่ชัดเจนมากมี โอ เค อาร์ ที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจนมี เค พี ไอ ที่ชัดเจนทุกอย่างนะครับการประเมินทุกอย่างเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกว่ามันแฟร์กับผมมากในวันที่ผมยังต้องเป็นเด็กน้อยผู้ถูกประเมินอยู่ผมก็รู้สึก enjoy กับมันสนุกกับมันมากนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะฮะ ผมเนี่ยต้องกลายเป็นผู้ประเมิน คือยังคงเป็นผู้ถูกประเมินเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ากลายเป็นว่ามีน้องในทีมที่ผมต้องเป็นคนประเมินพวกเขาด้วยซึ่ง เอาตรงๆฮะ ผมประเมินไม่เป็นนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยคุ้นเคยกับการ ถูกประเมินโดยใช้อารมณ์มาตลอดนะครับแล้วผมไม่อยากจะประเมินน้องแบบนั้นนะฮะทำให้ผมเนี่ย ไม่มีหลักการในการ ประเมินอะไรแบบถูกต้องเลยนะครับจนกระทั่งลูกพี่หรือหัวหน้าผมเนี่ยนะครับ เขาได้สอนวิชาผมมาหนึ่งวิชานะครับ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักการนะฮะในการที่จะใช้ทั้งประเมินผลงานปลายปีนะครับใช้ทั้ง feedback น้องๆงานต่องานก็ได้นะครับหรือคนในทีมก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องน้องนะครับนะครับ ซึ่งหลักการในวันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังทุกท่านกันเขาเรียกกันว่า โฟร์ เอ นะครับ จริงๆ โฟร์ เอ เนี่ยมันถูกใช้ในหลายๆองค์กรใหญ่ๆนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีองค์กรไหนบ้างนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ลูกพี่ผมสอนมานะ ผมก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกท่านฟังแล้วกันเนาะ โฟร์ เอ เนี่ยเราแบ่งเป็น ผู้ให้ สอง เอ ผู้รับ สอง เอ นะครับ เราเริ่มจากผู้ให้ก่อนนะครับผู้ให้ A แรกเขาเรียกว่า aim to assist นะครับก็คือสิ่งที่เราจะประเมินเขาเนี่ยหรือพูดกับเขาเนี่ยมันต้องเป็นทิศทางที่ดีนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยการประเมินผลงานหรือการให้ feedback กับคนที่ถูกประเมินเนี่ยอย่างแรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่า โอ เค อาร์ ของเขาคืออะไรนะครับ แล้วค่อยมาดูว่า เขาทำได้ดีขนาดไหน นะครับโดยสิ่งนี้มันจะต้องถูกกำหนดก่อนที่เขาจะเริ่มงาน นะครับ ทีนี้เราก็จะต้องคอมเมนต์บนหลักการเดียวกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะสมมุติเรากำหนดไว้ทั้งหมดห้าข้อเราเอาห้าข้อนั้นมานั่งดูกัน นะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยสามารถทำแต่ละข้อนั้นได้ ตรงตามเป้าหมายหรือไม่นะครับแล้วแต่ละข้อเนี่ย มีเครื่องมือชี้วัดอย่างไรว่าน้องประสบผลสำเร็จ นะครับหรือน้องไม่ประสบผลสำเร็จหรือน้องทำเกินคำว่าประสบผลสำเร็จไปแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้คือสำหรับผมเนี่ยมันเรียกว่า aim to assist นะครับ เรียกว่าเราต้องมีเป้าหมายที่จะประเมินเนี่ย ในทางที่ดีก่อนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอเราประเมินแล้วเนี่ย มันก็จะมีทั้งเรื่องบวกทั้งเรื่องลบถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องพูดเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย ถ้าเรื่องดีน้องทำดีอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องคุยกับเขาบอกเขานะครับ เราควรจะต้องบอกเขาว่า สิ่งที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย คุณจะทำยังไงให้มันดีเท่าเดิมต่อไป และดียิ่งขึ้น นะครับ จำคำนี้นะดีเท่าเดิมต่อไปนะครับ ยากนะครับ เหมือนที่ชอบมีโฆษณาตอนนู้นนะที่เขาบอกว่าการเป็นแชมป์เนี่ยยาก แต่การรักษาแชมป์เนี่ยยากกว่า เช่นเดียวกันเลยฮะ เรื่องที่เราทำแล้วดีเนี่ยครับ บางคนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหมันยาก แต่การที่ทำแล้ว ในปีถัดๆไปในครั้งถัดๆไปให้มันดีเหมือนเดิมเนี่ย โอ้โห มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน แล้วเรามีหน้าที่บอก นะครับ มีหน้าที่ assist เข้าไปช่วยเขาครับว่า เฮ้ย เราจะทำยังไง ให้สิ่งที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับ แต่ถ้าผลนั้นเป็นลบล่ะ เช่นน้องทำได้ไม่ดีเลยนะครับ ในเรื่องเรื่องหนึ่ง สิ่งที่เราสามารถบอกน้องได้นะครับ ก็คือ วิธีแก้ไขครับว่าในปีถัดไป ในครั้งถัดไป เรา สองคนนะใช้คำว่าเรานะครับ จะช่วยเหลือกันอย่างไร ให้น้องเนี่ยสามารถ ปรับจากการที่เขาเนี่ย underperform เรื่องนี้นะฮะ ให้มันดีขึ้นอีกนะครับ จนกระทั่งกลายเป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้ on par นะครับ คือทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามปกติตามที่ บริษัทกำหนดเอาไว้นะครับ แล้ว A ที่สองนะครับ ที่ผู้ที่คอมเมนต์หรือผู้ให้เนี่ย จะต้องเป็นคนทำนะครับ ก็คือ actionable นะครับ คำพูดประเมินผลใดๆก็แล้วแต่ต้องเป็นสิ่งที่ทำได้จริง ไม่ใช่นามธรรมนะครับ รู้ได้ไงว่ามันต้องเป็น actionable มันคือสิ่งที่ หนึ่งคือเราต้องรู้จักก่อนครับว่าคนที่เราประเมินเนี่ย ทำสิ่งนั้นได้ไหม อย่าเอาตัวเราเป็นที่ตั้งเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันบทบาทไม่เหมือนกันนะครับ พอเราเห็นแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการที่จะนำพาตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไรครับ เรามีหน้าที่กรูมเขาครับ เรามีหน้าที่สร้างเขา เรามีหน้าที่เทรนเขาครับ ทำให้พวกเขาเนี่ยไปอยู่ในจุดที่สามารถทำตามคำแนะนำของเราได้จริงๆนะครับ คำแนะนำของเราจึงจะกลายเป็น actionable นะครับ ทีนี้เหลืออีก สอง เอ นะ ซึ่งเป็นส่วนของผู้รับนะครับ A ที่หนึ่งนะ ครับ appreciate ครับ คือเชื่อ และรับฟังอย่างจริงใจ โอ้โห เรื่องนี้เป็นเรื่องยากนะฮะ คือถ้าเราเนี่ย มีหัวหน้าที่ไม่เก่งนะฮะ เราเนี่ยไม่เข้าใจ เราเนี่ย รู้สึกว่าหัวหน้าเราเนี่ยแนะนำเราไม่ได้ทำ สอง เอ แรกไม่ได้เลยเนี่ย ข้อนี้ยากมากบอกเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถเชื่อเขาได้นะฮะว่าเขาจะพาเราเนี่ย ไปอยู่ในจุดนั้นได้นะฮะ งั้นสิ่งที่คุณเป็นผู้ฟังนะครับ ก่อนที่คุณจะ ตัดสินว่าหัวหน้าคุณเนี่ย เชื่อไม่ได้หรือรับฟังไม่ได้เนี่ย สิ่งที่คุณต้องฟัง อย่างแรกคือคุณต้องฟัง อย่างจริงใจก่อนบนสิ่งที่เขาคอมเมนต์นะครับ ว่า ถ้า เขาคอมเมนต์บน objective หรือวัตถุประสงค์ของงานของคุณแล้วจริงๆ แล้วคุณเห็นแบบเดียวกับเขานะครับ นั้นแปลได้ว่าจริงๆแล้วหัวหน้าคุณนะเข้าใจคุณนะครับ เพียงแต่เขาอาจจะมีวิธีสื่อสาร ที่ไม่เข้ากับคุณแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากเติบโตนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องพยายามเข้าใจเขาครับ ลองนึกแบบนี้นะครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องไปอยู่ในสังคมสังคมหนึ่งที่พูดภาษาอื่น ที่ไม่ใช่ภาษาของคุณ เช่น คุณอยากจะต้องไปอยู่กับคนที่พูดภาษาญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นเหล่านั้นเนี่ย เขาพยายามพูดดีกับคุณมากๆเลย อยากสอนคุณมากๆเลยนะครับ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยกับคุณได้นะครับ สิ่งที่เขาจะต้องทำไม่ใช่ว่าพวกเขาจะต้อง เรียนภาษาไทย คุณต่างหากที่ต้องเริ่มเรียนรู้ พูดภาษาญี่ปุ่น เชกเช่นเดียวกันครับ เมื่อหัวหน้าคุณนะครับ พยายามสื่อสารบางอย่างกับคุณนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำเช่นเดียวกัน คือต้องพยายามเรียนรู้ว่าสิ่งที่หัวหน้าคุณพูดนะครับ หรือลูกพี่คุณพูดเนี่ย เขาต้องการสื่อสารในเรื่องอะไรนะครับ เพราะการที่คุณเรียนรู้ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรนั้น มันเป็นการพัฒนาตัวเองอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ถัดมา A ที่สองนะครับ ในเมื่อคุณพิจารณาและฟังอย่างจริงใจเข้าใจแล้วว่าหัวหน้าคุณหรือลูกพี่คุณเนี่ยต้องการสื่อสารอะไรมานะครับ คุณต้อง accept ครับ accept ในที่นี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถ discard มันก็ได้นะครับ คือคุณสามารถที่จะ น้อมรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ ในสิ่งที่เขาคอมเมนต์มา เพียงแต่ว่าการ accept ของคุณ หรือการ discard ของคุณต้องมีเหตุผลที่ดีพอ นะครับ ผมอย่างที่ผมพูดไปนะครับ แม้กระทั่งการยอมรับในสิ่งที่เขาพูดนะไม่ใช่ว่าเขาชมคุณว่าคุณเก่งมาก คุณทำได้ดี คุณโอ้โห โอเวอร์แบบ achievement สุดยอดเก่งมาก แล้วคุณก็ เหลิงไปกับคำพูดเหล่านั้นนะฮะแม้ว่ามันจะเป็นผลทางบวกก็ตามนะครับแต่ทีนี้ถ้าคุณฟังแล้วมันเป็นผลทางลบล่ะแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องคุณอยากปฏิเสธคุณอยากดิสการ์ดมันคุณอยากไม่รับมันเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องหาให้เจอครับว่า สิ่งที่หัวหน้าคุณพูดมามันไม่ตรงกับ objective ตรงไหนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมพยายามพูดย้อนกลับไปบน เส้นเดียวกันที่เราต้องคุยกันคือว่าเรามี โอ เค อาร์ กันนะครับเรามีกรอบการทำงานอยู่ว่าสิ่งที่หัวหน้าคุณคอมเมนต์มานั้นมันเกินกรอบการทำงานของคุณหรือเปล่า เกินศักยภาพของคุณหรือเปล่า หากเพียงแต่ว่าถ้าหัวหน้าคุณต้องการให้คุณทำงานเกินกรอบการทำงานนั้นแปลว่า บางครั้งเขาอาจจะต้องการให้คุณเนี่ยออกนอกกรอบครับ ออกนอกกรอบในที่นี้คือพัฒนาตนเองเพื่อที่จะพาตัวคุณเองเนี่ย เติบโตขึ้นไปเป็นหัวหน้าของน้องๆอีกทีมหนึ่งหรือทีมเดียวกันต่อไป นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยครับ มันคือหลักการเท่านั้นนะครับแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับแน่นอนครับว่าทุกครั้งเนี่ยที่มนุษย์คุยกันเนี่ยครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่เราจะต้องมีเรื่องของอารมณ์ร่วมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำใจกับมันแต่เราก็จะต้องระวังมันด้วยนะครับว่าเวลาเราคุยกันนะฮะเวลาเรา ถูกประเมินอะไรแบบนี้นะครับก็ให้คุยกันบนหลักการเท่านั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่า โอ เค อาร์ หรือกรอบการทำงานของพวกเราเนี่ยมันจะต้องถูกเขียนไว้ตั้งแต่แรกนะครับและทั้งหมดนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นคนประเมินหรือผู้ที่ ถูกประเมินนะครับลองเอาหลักการนี้ไปปรับไปใช้กันดูนะครับ แต่ละที่แต่ละบริษัท อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักการคร่าวๆประมาณนี้ผมเชื่อว่าก็น่าจะทำให้ทุกท่านเนี่ย มีความสุขกับการถูกประเมินและการประเมินก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้รักษาสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพของท่านดูแลครอบครัวของท่านเพราะว่าเรายังต้องใช้ชีวิตกันอีกยาว วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ